สวัสดีครับเพื่อนๆผมวรชัยฟาร์มครับ วันนี้วรชัยฟาร์มจะมาพามาอัปเดตนะครับ ฟักทองทองอำไพ 426 หลังจากปลูกแล้ว 5 วันผ่านไปนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนาะมาดูนะครับว่าฟักทองทองอำไพที่ปลูกไปแล้วผ่านไปแล้ว 5 วันนะครับ เป็นจะได้พองที่วรชัยฟาร์มไปกันเลย นี่ครับเพื่อนๆนี่วรชัยฟาร์มกำลังใส่น้ำอยู่เนาะฟักทองทองอำไพ 426 นะครับที่วรชัยฟาร์ม ทำการปลูกนะครับ ก็ เริ่มงามขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือต้นที่สมบูรณ์เนาะ นี่หลังจากปลูกได้แล้ว5 วันนะครับ นี่พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ นี่ ตีวรชัยฟาร์มก็จะใส่น้ำทุกเจ้านะครับใส่เฉพาะช่วงเจ้าเนาะตอนนี้ นี่นะครับ ติด ป๊ดนะครับโอ้ จัดเข้าท่านู่นนี่ นี่นะครับต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ อันนี้หลังจากปลูกไปแล้ว5 วันนะครับ ก็วรชัยฟาร์มตอนนี้มีการใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยน้ำตาลนะครับตั้งเหนือของห้องปุ๋ยน้ำตาลนี่เนาะ21 00 แล้วก็ 23S นะครับ ก็วรชัยฟาร์มใส่ไปประมาณ3 กิโลนะครับเก้าละน้อยหนึ่งนะครับใส่ ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ นี่นะครับ นี่จะพาเพื่อนๆมาชมเนาะ แถวแรกนี่นะครับเกือบทุกต้นเนาะก็แถวแรกนี่ก็ติดทุกต้นนะครับ ก็ถือว่าแถวแรกนี่ติด 100% นะครับเพื่อนๆนี่ครับผม นี่ นะครับ <coughs> แถวที่2พาไปชมแถวที่2เนาะ ติดก็จ้า นี่ก็ติดอยู่นะครับนี่แถวที่2ก็ติดเนาะ ก็ค่อนข้างติดนะครับ ก็ประมาณ 95% เนาะติดนะครับปลูกเนาะ นี่นะครับ นั่น โอ้เก้านี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับอยู่มุมเพ่ นะครับสมบูรณ์เนาะ นี่ ก็พาเพื่อนๆไปชมกัน นี่นะครับต้นนี้สมบูรณ์ขนาดนะครับ ก็ตอนนี้ศัตรูพืชนะครับ ตีวรชัยฟาร์มปะนะครับตอนนี้ก็มี แมลงเต่าท้องนะครับแมลงเต่าท้องนี่มันจะออกหากิน มาเจ้าเนาะ บ้อนกับแมลงนะครับค่ำๆนะ เราต้องมันมาพอนะ ถ้าปะแมลงเต่าท้องนี่ต้องจัดการเลย นะครับที่วรชัยฟาร์มก็ ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับในการจัดการแมลงเต่าท้อง ส้มขนไม้ผสมเข้มข้นน้อยนะครับ ก็ ตอนเย็นนะครับวรชัยฟาร์มก็จะมีการฉีดพ่น เดี๋ยวก็จะ อัดคลิปเนาะตอนพ่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับต้นนี้ค่อนข้างงามเนาะแต่มีมดด้วยนะ แต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีผลอย่างนะครับมดเนาะ นี่เกานี่ก็งามนะครับ ก็มี ต้นที่ตายเหมือนกันนะครับเดี๋ยววรชัยฟาร์มจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ ว่าที่มันตาย เกิดจากสาเหตุอะไรอย่างวรชัยฟาร์มได้ดูแล้ว ก็น่าจะเป็นสาเหตุ จากที่วรชัยฟาร์มบ่ได้เจาะหลุมนะครับ มีบางต้นที่วรชัยฟาร์มบ่ได้เจาะหลุมเนาะ มันตายนะครับนี่เนาะที่ปาไปพอเนาะ นี่ตั้งลายเพ่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มีต้นนี้ก็คือวรชัยฟาร์มบ่ได้เจาะหลุมนะครับ แล้วก็ ปลูกเลยนะครับ มันตายเลยนะครับก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกเนาะ ก็ อยากจะให้เจาะหลุม นะครับเพราะว่าที่วรชัยฟาร์มเจาะหลุมนี่มันรอดเกือบทุกต้นนะครับนี่ต้นนี้ก็ตายนะนี่ ไม่ได้เจาะหลุมนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากผ่านไป5 วันเนาะวรชัยฟาร์มก็ได้มาหดน้ำทุกวันนะครับดูแล เป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะที่ ลองทำทองอำไพ 426 นะครับ แต่ก่อนก็ปลูกมะนำแก้วเมียงปลูกละปลูกขว้างจะได้สนใจนะครับอันนี้เขาปลูกเพื่อหวังผลผลิตเนาะ ก็พยายามดูแล ดีๆหน่อย เพื่อจะได้ขายได้เขาพองร้องพอนะครับ ปล่อยพื้นที่ให้มันว่างมาได้เนาะก็ปลูกเนี่ย ครับ นี่ปุ๋ยน้ำตาลที่ใส่ไว้อันนี้น้ำหมดถึงนะครับ ยังมีปุ๋ยตกค้างอยู่ครับ นี่เนาะ แปลงที่วรชัยฟาร์มนะครับ นี่ ก็วันนี้ก็ป้าเพื่อนๆมาชมนะครับ ฟักทองทองอำไพเนาะหลังจากปลูกแล้ว5 วันนะครับก็ มันก็ใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ปุ๋ยเนาะปุ๋ยน้ำตาลเขาใส่ไปผม2 วันที่แล้วใส่ปุ๋ยน้ำตาลปุ๊บวรชัยฟาร์มก็ใส่น้ำเลยนะครับพดน้ำเลยเนาะมันก็ เร่งการเจริญเติบโตได้เร็วเร็วขึ้นนะครับแล้วก็วรชัยฟาร์มก็ใจ อย่างก็น้ำส้มขวัญไม้แล้วก็ จุลินทรีย์หนอกล้วยนะครับจ่วยตัวนะครับใส่ผสมน้ำนะครับ มีการหดตัวนะครับก็รู้สึกว่ามันก็ดีมันก็ช่วยไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ มีอย่างใหม่ๆก็จะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็วรชัยฟาร์มก็ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปตัดเข้าก่อน เดี๋ยวตัดเข้านี่ก็มีอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ